ขอตัดไม้เพิ่มหน่อยละกัน อู้ปรสิตมันหายไปไหนวะ ไม่เห็นเลย
ข้างๆมันสมดุลกันบ่
ข้างมันได้อยู่ แต่ว่าข้างหลังอะนะบอกมา
ผมก็ไม่รู้นะคะว่ามันหายไปไหน แต่ว่าที่แน่จริงก็คือผมต้องตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุด ตอนมันหายไปไม่งั้นมันอาจจะกลับมาอีกครั้ง
ว่าลากไส้เอาหลัง
รีบตัดเลยนะครับ 100 วันของผม เดี๋ยวอีก EP หนึ่งเนี่ยมันจะยาวเป็นชั่วโมงเลยนะคะทุกคน ถ้าผมมีเวลาเล่นนะ อาจจะถึง 100
ว่ามันได้ช่วงฟักทอง
ทำไมไม้มันน้อยจังเลยนะ ทำฟาร์มด้วยละกัน
แล้วไปเดี๋ยวนี้
โอเค ได้ไม้พอสมควรแล้วมั้ง โอเค ไม้ 62 กระโดดตึกตายดีกว่า แล้วก็จะไปเกิดที่บ้าน โอ้ มีทองด้วย เมื่อกี้มีทอง โอ้ ทอง เห็นทองอยู่ตรงไหนวะ ทองอยู่ตรงไหนสักแห่ง หาดูก่อนเผื่อมีทอง เห็นทองอยู่ตรงไหน นั่นไงทอง ทอง โอ้ ทอง ไบโอมทะเลทรายคือไบโอมที่มีทองมากที่สุด
สวย มันด่ามัน
อาวิโอ
เกิดขึ้นมา
โอ้ ทอง
ได้ เกมได้
นั่นคือบ้านเรานั่นเอง โอเค
มีเงินใช้
โอเค งั้นเราไปทำบ้านกลางน้ำดีกว่า
ค่อยมีหาหลายรอบแล้ว เพราะว่ามันบ่ค่อยมีดอกเลขที่ได้
โอ้ ทำไมซากปลาบึกมันเยอะจัง น่าจะจากปรสิต ปรสิตมันน้อยลงมาก ทำบ้านกลางน้ำดีกว่า ผมไปดูเทคนิคมาจากอีกช่องหนึ่ง
4 5 6 7 9 2
โอ้2 ปี
โอ้ผีพายผีพาย
768นี่เป็นนี่เป็น68อายุ
อืม
มันสิออกมา
โอเคได้ละ
กระติกอยู่บ่ คือกับกระติกกันนะเราสิลมได้จู จูลงสะก้อนจู
มา หินมีกี่อันวะ มี64ก้อนอยู่ โอเคนะครับทุกคน โครงบ้านก็ได้แค่นี้แหละ เอาเตียงมานอนดีกว่า คราฟเรือได้ดีกว่า น่าจะง่าย ทำไมวันที่9ปรสิตมันน้อยแปลกๆวะ อ่ะ เอานี้ไปด้วย อันนี้ไปทางขุดเหมืองแล้วกัน ผมจะตั้งใหม่เป็นทางขุดเหมือง โอ้ได้เวล9เลย เวล9วัน9เวล9โว้ว ซะอะไรขนาดนี้ งั้นผมจะเตรียมเอากล่องเก็บไว้ดีกว่า เอาหินงอกหินย้อยเอาทิ้งไป ลูก เอาแล้วกล่องผมมันหายไปไหนวะ หายากนะกล่องอาจจะ drop เสียไปได้ ปืนลูกโม่กาก และวันที่10ผมมันอาจจะมีของรางวัลที่รอดมาถึงวันนี้ได้ เออ2แล้วก็3 4โอเค ของรางวัลก็คือของต่างๆ โอเค ประมาณนี้อาจจะมีสัตว์ประหลาดมาบุกนิดนึง เฮ้ยทุกคน อาวุธตกลงมาแล้ว ที่จริงผมตัดต่อนะครับ เอาไว้ก่อน อาวุธตกลงมาแล้ว เฮ้ยสัตว์ประหลาดมันก็มาแล้วด้วย อุ๊ยยิง ยิง ยิงยังไง ปืนขี้กัก อ๋อ มีลูกกระสุนอยู่ มันหายไปไหนวะ มามามา โอ้โอ้โอ้ ปลาฉลามยักษ์ปลาฉลามปลาฉลามมีขา มีขา ทุกคน หมด ว่ามันมีเสียง มาด้วย ผลไม้ถูก นี่ ดูเหมือนจะไม่ทำอะไรผมเลยแฮะ
ฉลามทำไมตาย
ดูเหมือนจะไม่ทำอะไรผมเลยแฮะ
เอาแล้วทำไม ทำไมมาว่าเรา
ไม่รู้มันอาจจะรอตอนเราเผลอก็ได้ โอ้ย เอ้ยผีพาย อาจจะใช่ผีพายแต่ผีพายเกลียดมันมากนะ
ไม่ได้
โอ้ ไอ้นี่มันอาจจะเป็นตัวร้ายที่แอบมาทำร้ายผมก็ได้ อ๋อหมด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 แม็กหมดแม็กปืนกลปืนกล โอ้
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
โอ้ ฆ่ามันได้ด้วยปืนกลอันเดียว
Tardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna.
โอเคนะ ครับ แค่นี้ก็แพ้ละ
Lecca cappella.
เอากล่องเอากล่องมาเก็บของก่อน ถ้ามันตายมันอาจจะ ดรอปอะไรไปดูเฮ้ยมีหอก หรือว่าผีพายตายวะเออแต่ก็ได้ของตอบแทนเป็นหอก แล้วก็อาจจะมีอะไรอีก ไปดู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  โอ้มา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  emerald โอ้นี่มัน emerald iron แล้วก็หอกผีพาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหรั้วผมพังกันไปข้างหนึ่งเลย รั้วผมพังกันไปข้างหนึ่งเลย โอเค หมดแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับมาทำหลังคากันเลย ขั้นแรกเนี่ยผมต้องหาอะไรมาต่อตัวขึ้นไป ต่อตัวขึ้นไปก่อนนะครับ ผมไม้แล้วกันนะอ๊บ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  รอแมงมุมก่อน ผมจะเอามันมาทำเบ็ดตกปลา ผมจะซิดเบ็ดนะครับ ซิดเบ็ดเพื่อตายซะมาดีมาดี แกมาดิมาดิมาดิเอาดิเข้ามาดิ เข้ามาครับเข้ามาครับ เข้ามาดิ โอเคก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ โอ้ยโอ้ย5บล็อก5บล็อก5บล็อก อายุ monster มีตัวอะไรโอ้ยมันโจรเหรอ โจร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  โอเคโอเคโอเคโจรโจรเหรอ โอเคยืนได้สักทีโอ้ นอนได้หรือยังทีเนี้ย โอ้ยโอ้ยก็ยังนอนไม่ได้ งั้นผมต้องเล่นหมดคืนแล้วแหละวันนี้ โอเคนะครับผม จะปักธงโจรนะปักธงโจร สงสัยผมต้องเล่นหมดคืนแล้วแหละ creeper creeper กับแมงมุม เราต้องฆ่าแมงมุมนะครับนอนให้ได้นอนไม่ได้ Are you the monster มันมีอะไร อ๋อไอ้นี่นี่เอง บักสองตัวนี้ใช่ไหม โอ้หัวหน้ามัน ห้ามตาย
แต่นั่นเด็กน้อย
ผมว่าแล้วมันซ่อนอยู่ใต้บ้าน
เดี๋ยวใส่บันปลั๊กไฟเด้อถ้ามันช็อตเด้อเขาปวดมัน อร่อยเด้อ
โอเคหลับสบายแล้วกัน โอเคเราไปหาข้ามมุมกันนั่น ดอลเบียบูโดดอลเบียบูโดเจียเบีย โอเคได้สติงมาแล้ว
สติง
สติงแมน
สติง
สติ๊กกับสติง สติงแมนสติ๊กแมนโอ้ทำไมไฟมันไหม้ไม่หยุดเลย
ติ๊กกับสติง แมน
ผมใช้ปืนกลในการฆ่าฉลามนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลมา มาต่อบล็อกทำบ้านต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดหัวหัวติดหัวติด ต่อมาเอาบล็อกนี้เราต้องต่อมาอีก ดอลลาร์ดอลลาร์ดอลลาร์โอเคมันจะก็เวนเดอร์เฟน แม่งตัวบ้าอะไรนั่นน่ะ ปรสิตไอ้นี่ไอ้หมูแพร่พันธุ์
เพชรแอบเอาไดโนไม้ไว้ตอนไหน
ของขวัญจากวันที่10มันให้อ่ะ โอเค
เรียนเพชรรีบเอา
โอ hardcore ผม ไม่ใช่ ที่จริงผมตัดต่อเอานะครับ อย่าหาว่าผมอันนั้นนะ ผมตั้งค่าไว้ว่าถ้าวันที่10เนี่ยครบรอบวัน10วันเนี่ยมันจะมีของขวัญมาให้ผมแล้วก็จะมีบอสตัวใหม่มาให้ผมสู้ เฮ้ย เดี๋ยวนะโปรค่อยครับไอ้นี่ดีกว่า เบนโตเบนโตเบนตกเบ็ดตกปลา เบนโตเบนตกเบ็ดตกอะไรก็ช่าง
ตัวแป๊บ
ได้เบ็ดตกปลารัว เฮ้ยได้แคมไฟ โอเคเราจะได้ไม่ได้เผาอาหารอีกต่อไป แค่เผาแคมไฟแค่นั้น นี่
เดี๋ยวก็มีคนรับเอง
ต้องขุดอันนี้ไม่ต้องขุดก็ได้อะให้ควันมันไล่ยุงให้ควันมันไล่ยุงไปนะครับ เอาซะรู้ว่าผมหายเลยการสู้กับปลาฉลามบอสครั้งนั้น มันได้บอกผมไว้ว่า อย่าไปสู้กับคนฉลาด อือฮึก็ ทำอะไร งั้นผมต้องกลับไปเอาที่บ้านหลังเก่าแล้วแหละ ไปละ บ้านหลังเก่าก็คือเหมืองในปัจจุบันถ้าผมอยากลงเหมืองผมก็จะลงไป
มันหา โอเค เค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 
โอ้มันก็จะโอเคมีหิน14ก้อนเอามาเอาปืนไฟผมมาด้วย เอา นี่ไงแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า let's go
มา
let's go เดี๋ยวข้ามคืนเฮ้ย ต้องรีบ ทำลายทิ้ง ต้องรีบทำลายทิ้ง ให้เร็วที่สุด
มาสติ๊ก
ก่อนที่มันจะ แพร่เชื้อให้กับโลกใบนี้
อย่าให้มันเห็น
ผมอยากสู้กับ ICU มากเลย ICU ต้องวันที่ 20 ICU แปลว่า Mimic the Steve นะครับ ทุกคนรู้ไหม ไม่รู้ผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย โอเคนะ เอาเนื้อมาปิ้งดีกว่า เออ มีเนื้อปลาอยู่ ปิ้ง วิธีปิ้งกดอย่างนี้นะครับ กดเข้าไป ถ้าใครเล่นในคอมก็คลิกขวา อาจจะรู้ ผมไม่ได้เล่นในคอม ผมเล่นใน Android โทรศัพท์ ซึ่งผมไม่อยากลงมาเสี่ยงสู้กับผีพาย นอกจากยามจำเป็นเท่านั้น โอ๊ยโอ๊ย ผมจะทำทางเข้าอีกทางหนึ่ง อาจจะมีปลาบางส่วนไหม้ไปนิดนึง เฮ้ย มาตกปลากันดีกว่า ดูซิว่าจะสุ่มได้ปลาอะไร ยก ได้ปลาอะไรก็ไม่รู้ขาวๆ อย่า เอาเมื่อกี้เพลิน ไปเล่นเพลินเกินไปมืดเลย มีปลาปิ้งสุกอ่ะ ปิ้งปลานี่รอ นี่ปลาปิ้ง ปลาปิ้ง 5 ดาว อันนี้ปลายัง อันนี้ยังไม่สุก โอ้ shit